สวัสดีคนมาทุกคนก็ได้อยู่ตรงนี้นะครับในเกมโปเกมอน Brick Bronze ใน Roblox โปเกมอน Brick Bronze ใน part ที่เท่าไหร่วะ15ป่ะ อยู่ใน Roblox โปเกมอน Brick Bronze ใน part ที่15กันแล้วนะครับโอเคใน part นี้เราจะไปไหนต่อนะไม่ตั้งค่าอันนี้ผมได้นี่มาด้วยนะครับ เป็นเจ้าแมวน้อยนะครับ ที่โตแล้วตัวใหญ่ได้จากลูโซคุงอีกแล้วนะลูโซคุงผมกะจะลองไปที่ หลายๆที่ดูนะครับที่ผมยังไม่ได้ไปนะครับเขาบอกให้ไปที่ออบิเดอร์ใช่ไหมไม่ออบิเดอร์ดิเป็นสถานโบราณนะครับโอเคเรามาถึงแล้วตรงนี้แหละนะครับที่นี่มีนี่ให้จับด้วยนะ โซโลอาร์นะเผื่อใครอยากได้ตรงนี้มีอะไรเนี่ย อุ้ย โอเคผมใส่ไปแล้วนะคิงเจ็บ ต้องไปหาอีกเศษ3อันใช่ป่ะงั้นทางนี้ก่อนแล้วกัน ฉันเกลียดอีเคน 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 ขวาร้ายซ้ายดีงั้นไปขวาแล้วกันอ้าวไปไม่ได้โอเคงั้นซ้ายแหละดีแหละ ได้ยินเสียงการตีกลอง โอ้นี่มัน ซิงกลิปนี่นะ มันคือตัวอะไรไม่รู้แต่คนชมเรียกมันว่านกฟาโรห์นะครับ นี่คืออะไร มีไม้กั้นอยู่และมีสีมืดๆมีซิงกลิปอยู่เต็มไปหมด ที่นี่ที่ไหน แว แว ใครอ่ะขึ้นไม่ได้โอเค มันเราถูกบังคับครับ ตอนนี้ทางมันเชื่อมโยงให้เราไปทางนี้ทางเดียว ตึ๊ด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  อะไรวะ ทางม่วงชี้ไปทางนู้น ทางเขียวชี้ไปทางนี้ ผมจะไปเอาเพชรสีเขียวกันแล้วเพราะผมชอบสีเขียว ใช่เลยรู้สึกเราจะไปไม่ได้นะเราต้องไปตามทางที่แบบ อ๋อเราใส่เพชรสีไหนไปแล้วมันจะเปิดทางนั้นให้ใช่ไหม โอเคเราใส่เพชรสีแดงแล้วเราก็เปิดมันก็เปิดทางแดงให้เราแล้ว นี่ครับ อุ้ยมีอุปสรรคหมดเป็นหินนะครับ ไม่อุปสรรคที่เป็นพัซเซิลป่ะเนี่ยผมว่าใช่ละ โอเคมีทรายด้วย ก็ทุบไม่ให้หมดแหละ ฮะ ทุบแล้วไง รู้สึกจะไปทุบถูกอันเลยหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เจอตัวอะไร โอ้นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เพชรสีเขียวอยู่นี่นี่เองนะครับ เพชรกันหยัด ต้องเดินผ่านใช่ไหม คุณได้รับเพชรสีเขียว เหี่ยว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  โอเค เราต้องไปติดที่ไอ้นี่ใช่ไหม มา อันที่เพชรอันที่สองนะ เพชรกันหยัด ต้องใช้เพชร3อันสินะ เพชรเขียว ต่อไปเพชรบันไดญาติ เพชรฟ้า นี่ไง เจอแล้ว สีเขียว โอเค เดี๋ยวพอไป ตัด puzzle เสร็จเราต้องมาเก็บไปเอาสีฟ้าไปเติมอีก เหนื่อยเหลือเกิน puzzle เลยเนี่ย เป็นทรายดูดอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นทรายธรรมดา ไม่ดูด อุ้ย แป๊บนึง มันเขียนว่าอะไร อ๋อ นี่คือ restart ใช่ไหม เขาบอกว่า แดง น้ำเงิน ม่วง เขียว แดงใช่ไหม แป๊บนึงนะ ทำยังไง โอ้ เกมจับคู่เหรอ ทำไมวะ เล่นยังไง โอ้ โห โอ้โห โอ้ย ผมบอกเลยครับ โคตรยากครับ พัซเซิลนี้ โอ้ย โอ้ย กว่าจะผ่านได้ครับ โคตรลำบากครับ โอ้ย ไปพัซเซิลสุดท้ายแล้วใช่ไหม ก่อนที่เราจะได้เพชรก้อนใหญ่ พัซเซิลขึ้นขึ้นลงลงโคตรยากครับ บอกตรง มาครับ มาถึงไอ้ puzzle สุดท้าย puzzle สีม่วง แห่งความเกย์ที่ดูนะ น่าจะไม่ธรรมดานะครับ เพราะดูแต่ดู puzzle แรกก็กากาก puzzle 2มาปวดหัวมาก puzzle 3จะเป็นยังไง ติดตามชม part หน้า จริงปะวะ ไม่รู้นะครับ ตัด part จริงหรือเปล่า เฮ้ย ทางถูกตัด ตรงนี้มีหินที่ให้ถล่มอยู่ เราถล่มหิน พังหิน ถือทอชมาแล้ว เราไปเอาทอชมันเอง คนทำนา หยิบทอช เผาแม่งเลยไหมเผาแม่งเผาแม่งเลย เผาแม่งเลยครับผมรับผิดชอบ ปุ๋ง พัซเซิลนี้ดูสร้างสรรค์ดีแต่ทำไมมันถึงมุมมองขึ้นบนวะ ถอด โอ้ยมุมมองมันบนนะอ้วกแตก โอ้ย เปิดหีบสมบัติแห่งมัมมี่ โอ้ได้รับพระราชาแล้วนะครับ สีน้ำสีฟ้าโอ้ง่ายกว่าพัซเซิลเอ ง่ายกว่าเออะไรวะ เฮ้ยมัมมี่ สวัสดี คนมา ปะทะอะไรราชาในตำนานราชาในตำนาน ยิชี่ แม่งแฟนตาซี โคตรแฟนตาซีเลย ถ้าพิษเอาอะไรไปสู้ดีอันนี้แล้วกัน มืด ถึงจะแพ้พิษก็เถอะแต่มีท่าทำพลังจิตทำท่า พลังจิตนะครับ สู้กับมัมมี่ โอ้ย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  มัมมี่แม่งโหดว่ะ ชิบหายละ แม่ง trash ครับแม่งขยะ บูชายันดิ ทำไมต้อง จับเหมียว มาบูชายัน โลกนี้ต้องมีการเสียสละ เหมียวเป็นผู้ถูกเลือกเหมียวเหมียว ธาตุนี้แพ้นี่หว่าลืมไป มันธาตุพิษนะครับกับดินนะครับ คิดเข้าคิดก็ว่าทำไมตีแรงจัง นั่นแหละตีตัวเองไปเถอะ ตีตัวเองไปเฮ้อ น่าจะเบานั่นไงว่าแหละ อย่าตีตัวเลย ตายเลยตีตัวเองตาย 3,000 นิมเฟียเวล41ร้านรีซอสอ่ะไม่เอาอ่ะ ยากครับใช้ยาก เก่งก้า เก่งก้า ผีมืดใช่ไหมไม่ผีพิษครับไม่ผีมืดผู้ผิด ผีพิษใช่ไหม ไม่มีท่าชนะ ไอ เมกาก็ตายไปแล้ว เมกาปะเนี่ยผมว่านะ มีโอกาสสูงมาก อุ้ย แรงแรง สี่ตัวเลยเหรอ เก่งกล้าตาย คอฟฟิกิกัส ผี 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 ผีโลง ผีมืดป่ะตัวนี้ ลืมไปแล้วอะ ใครอะเอเซ็กไปแล้วกัน มัมมี่แล้วนะครับ แล้วทำไมอะผมจะเอา Flame Body ไปทำอะไรวะ ability เก่ามันคือ Flame Body นะครับ Acrobatic ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดลฮิตด้วย Shadow Ball อย่าบอกนะว่า โอเค ดีแหละที่ไม่บอก 56 เอจิสแลด การบูชายันมีทุกที่ครับ จับได้หน้าถ้ำ Is this no healing item แม่งเปลี่ยนเบสฟอร์มแล้วก็ตีตู้สคราซอส และตอนนี้แหละ ชมวี่เฟรมจะปรากฏตัวออกมา แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น guard form ใช่หรือเปล่า นั่นไงแม่งไม่ใช่ guard form นะ มันอะไรเนี่ย มันจะ predict เก่งไปไหนวะ อยู่ดีคิงชิวเฉยเลย จะบ้าตาย Flame Charge ก็น่าจะเบาแล้วครับเนี่ย เจอคิงชิวไปลด attack อยู่ระดับนี้นี่โคตรเยอะเลยลดโคตรเยอะนะครับ ตายแน่ๆเวลเลือดเหลือ 21 อย่างนี้ มีโอกาสแพ้สูง อ้าว โชคดีไหนบอก ability บอมมี่ออลืมไปนะครับ เราเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ การยื้อต้องมา ธาตุพืช ซีเคซอส ธาตุอะไรวะ ช่างมันยื้อไปเรื่อย คิวฟอร์ม เฮ้ย มันจะ คิงชิว ตอนนี้แหละ ดูดมาแค่เนี้ย โอเค เราถึกอยู่นะครับสำหรับ จาโรด้า รีเซ็ตด้วยแล้วกัน หลบได้ ลืมไปมีท่านี้ ดินซีดด้วยเลย ชิวฟอร์ม คิงชิวอะ ลินซีก็เข้าอยู่ดีป่ะ โดนซีดไปด้วยแล้วก็โดน ติดไฟตายไปเลยเย้ ยื้อคือสุดยอด นายมัน มาสกะ ปล่อยโปเกมอน อย่าจับมันไว้เลย ฉันคิดว่าร่างฉันคงต้องไปหลับแล้วแหละ ไม่ได้อ่าน พูดอะไรกันวะ เท่ดี คือเราต้องไปสู้กับ โปเกมอนมายาโอเคครับผมกลับมาแล้วครับหลังจากที่ไม่ได้ไปคิวมานะครับ ถืออะไรที่ผมจะไม่ได้มาใส่ เพชรฟ้าที่ได้มาจากท่านฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ นี่แหละครับโอเคเราต้องไปที่ประตูที่มันปิดอยู่ครับ ก็ตรงนี้ไง ชัวร์ โอ้เราได้ เงินทองมากมายเงินทองไหลมาเทมา เงินทองเงินทองไหลมาเทมา เงินทองไหลมาเทมา เงินตั้งเยอะเก็บไม่ได้เก็บได้แต่นักเก็ตโอ้ไปกินไก่เหรอโอ้ ตีสองแล้ว อุ้ยนี่มันเซฟแป๊บ นี่มันอะไรกันแน่ เราได้ขึ้นของครับ นะฮะ เอ็งใช่ไหม ที่ทำให้ข้าต้องลำบาก อ้าว เพลงนี้คุ้นๆเนาะ ตื้อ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  อ้าว
ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆฉันทำพลาดไป ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้กลับมา